สวัสดีค่ะยำโลเองค่ะ ตอนนี้นะคะยำก็อยู่ที่ตลาดสวนหลวงสแควร์แล้ว ที่นี่เนี่ยเขาบอกว่ามีร้านอาหารจีนจานเดียวเลื่องชื่อ เดี๋ยวเรามาตามหากันค่ะ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ ร้านที่เราตามหาเหลาอาธี หอมกระทะทุกจานไม่มันไม่ผงชูรสค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปลองกันดีกว่าว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า ไปกันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ว้าว น่ากินมากๆเลยค่ะ โอ้โห อร่อยจนน้ำตาจะไหลเลยค่ะ ทานไปแล้วก็คิดถึงฝีมืออาม่าเลย อยากจะลองทำให้คุณแม่ทานที่บ้านบ้าง เดี๋ยวเราไปถามเจ้าของร้านกันเลยค่ะ
เสน่ห์ของอาหารจีนนะครับมันคือหอมกระทะ การที่จะใช้หอมกระทะเนี่ยหนึ่งมันจะต้องใช้ไฟแรงครับสองนะครับมันต้องใช้น้ำมัน เพื่อที่จะเอาอาหารเนี่ยไปเคลียร์กับน้ำมันมีไฟลุกขึ้นมา
อันนี้ต้องผัดนานแค่ไหนคะ
ต้องผัดจนกว่าให้มีควันขึ้นให้หอมครับ
อ๋อ
ให้หอมกระทะเลย แล้วก็น้ำมันเราน้อยมากนะครับน้ำมันเราน้อยมาก
ค่ะ
เพราะว่าเราเนี่ยไม่หอมกระทะต้องไม่มันแล้วก็ไม่ผงชูรสนะครับ
อ๋อ โอ้ตามสโลแกนร้านเลยนะคะ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
หอมกระทะไม่มันแล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสด้วยนะคะ
ไม่ผงชูรสใช่ครับ
เสร็จแล้วค่ะ ราดหน้ากระทะแตกฝีมือยำเอง เย้ ก็ขอบคุณพี่กิตก้องมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้ให้โอกาสยามได้มาทำอาหารจีนทานเองค่ะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ทางบ้านแล้วรู้สึกว่าสนใจอยากจะลองทำอาหารจีนอย่างเงี้ยค่ะ จะสามารถทำได้ยังไงคะ
มาโชคดีจริงๆเลยครับทางร้านเนี่ยได้เข้าร่วมกับโครงการเสริมสร้างทางการโอกาสทางการตลาดธุรกิจบริการนะครับของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เรารับสอนนะครับแต่ว่ารับสอนทางไลฟ์สดนะครับเพจ Facebook ของร้านนะครับชื่อเหลาอาธีนะครับอ้าวมาถึงเวลาแล้วแล้วมาถึงแล้ว
โอ้โห มีการไลฟ์สดสอนในแฟนเพจ Facebook ด้วยนะคะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ ก็ยังไงเพื่อนๆก็เข้าไปกดติดตามกันได้ค่ะ แล้วก็รวมไปถึงถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบอาจจะบ้านอยู่ไกลสักหน่อยไม่สะดวกจะเดินทางมาทานที่ร้าน แต่ว่าอยากจะสั่งซื้อออนไลน์เรามีบริการสั่งซื้อออนไลน์ไหมคะ
อ่าโชคดีจริงๆเลยตอนนี้ทางกรมเนี่ยให้โอกาสเรานะครับรวบรวมกันร้านค้าทั้งหมดเลยมาอยู่ในที่นี่นะครับแล้วก็เราก็เป็นคนทำอาหารให้เพื่อส่งมอบอาหารอร่อยๆแล้วค่าส่งฟรีด้วย เราเรียกว่า Cloud Kitchen นะครับ
อืมสุดยอดมากๆเลยนะคะก็ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนค่ะก็สามารถที่จะสั่งไปทานได้เลย
ใช่ครับ
โอเควันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณร้านเหลาอาธีหนึ่งในสิบธุรกิจบริการต้นแบบของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ที่ช่วยผลักดันธุรกิจร้านอาหารเข้าสู่โลกการค้ายุคใหม่ค่ะ